แต่ว่าสีสันของการพัฒนาอาชีพนี้ถ้าจะลงไปปลูกฝังตั้งแต่เด็กเล็กๆและมีวิชาชีพในการเป็นผู้ที่ชำนาญการในวงการท่องเที่ยวอีก สามสิบถึงสี่สิบ ปีข้างหน้ามัคคุเทศก์น้อยจะเป็นอีกหนึ่งสีสันในการพัฒนาวิชาชีพนี้ในการเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนด้านการท่องเที่ยวติดตามกับคุณแพรวลำไพรครับ
ค่ะคุณบัญชาคะด้านหลังของดิฉันก็คือน้องๆยุวมัคคุเทศก์นะคะ หรือมัคคุเทศก์น้อยที่ตอนนี้กำลังพานักท่องเที่ยวล่องเรือชม และเล่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความเป็นมาในพื้นที่โดยรอบของตลาดน้ำขวัญเรียมค่ะ และนี่ก็ถือเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ที่ส่งเสริมให้เยาวชนไทยได้สนับสนุนการท่องเที่ยวในบ้านเราอีกด้วยค่ะ น้องๆ เหล่านี้นะคะก็เป็นเด็กนักเรียนจากโรงเรียนวัดบำเพ็ญเหนือค่ะ ที่มีความสามารถถูกฝึกฝนมาให้เป็นมัคคุเทศก์น้อย ถ่ายทอดประวัติความเป็นมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ให้แก่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาในตลาดน้ำขวัญเรียม ในทุกวันเสาร์และอาทิตย์ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ทั้งฝั่งวัดบำเพ็ญเหนือและวัดบางเพ็งใต้นะคะ โดยที่แห่งนี้สร้างให้เป็นตลาดน้ำโบราณ เพื่อที่คนรุ่นหลังได้มีโอกาสสัมผัสบรรยากาศย้อนยุคกัน ทั้งชม ชิมและช็อป ซึ่งก็ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวที่สะท้อนชีวิตแบบไทยๆได้ดีทีเดียวละค่ะ
และทั้งหมดก็คือ Thailand the Capital of เอ อี ซี ในจอโลกเศรษฐกิจเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับ พักสักครู่ครับ ติดตามเที่ยงวันทันเหตุการณ์กันต่อในช่วงหน้า สวัสดีครับ